ที่แกบอกว่าแกขอฟ้าเนี่ยตกลงแกไปจีบฟ้ามาจริงๆหรือวะ
แกดูฉันดีๆนะฉันเนี่ยหล่อและเหมาะสมกับเขามากเขาถึงเลือกฉันไงเดี๋ยวตอนอะไรครับ
พี่ก็คิดว่าผัวใหม่ฟ้าเนี่ยจะดูดีกว่าคนเดิมซะอีกไปเก็บที่ไหนมา
ฟ้าก็เก็บมาจากข้างทางนั่นแหละค่ะเห็นว่ามันเชื่องดีฟ้าก็เลยเลี้ยงเอาไว้
ไปแล้วครับ
ขอบใจจ้ะ
แหม นี่เลิกกับฉันไปแล้วไปเอาอีนางแม่ค้าขายข้าวแกงเนี่ยเหรอ น่าสมเพชจริงๆเลยกระจอก
ไอ้กรณ์ แกนี่มันโง่จริงๆเลยนะ ยอมทิ้งเมียที่รวยแล้วก็สวยแบบคุณฟ้าเนี่ย มาอยู่กับแม่ค้าขายข้าวแกงโอ้
โห นี่ปากเหรอเนี่ย ด่าเขาขนาดนี้จะมากินข้าวร้านเขาอีกเนาะ
เอาแล้วทำไมอ่ะนี่ยายหมูถ้าหากเป็นฉันเนี่ยนะฉันจะบอกให้ฉันเนี่ยจะอยู่กับผู้หญิงที่รวยแล้วก็สวยมาก อยู่เป็นนานๆรักเป็นนานๆไงจ๊ะ <laughs> ไอ้โง่
มันก็จริงนะที่ว่าฟ้าเขารวยมากเนี่ยแต่ฉันก็ไม่อยากอยู่กับผู้หญิงที่ข่มเหงฉันทุกวันหรอก
ป๊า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  นี่ไอ้กรณ์ ผู้ชายอกสามศอกแบบแกเนี่ย ทนไม่ไหวเหรอวะฮะ <laughs> เอางี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ยกให้ฉันนะ
เอาพี่เดี๋ยวก่อน
อะไร
ค่าข้าวอ่ะ
ค่าข้าวก็อ๋อ <laughs> แปะไว้ก่อนนะ
อ้าว พี่แปะไว้ก่อนด้วย
โอ๊ย โอ๊ย รถมาเสียอะไรตอนนี้เนี่ย แบบนี้จะทำยังไงเนี่ย
สวัสดีครับ คุณผู้หญิง รถเสียเหรอครับ
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวผมดูให้นะ
อืมดูให้หน่อยละกัน
ครับ เออคุณผู้หญิงครับ ช่วยเปิดกระโปรงให้ผมดูหน่อยครับ
หืมไอ้บ้าไอ้ลามก
คุณผู้หญิงฝากระโปรงรถครับ โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ
คิดมาได้เลยเท่าไหร่
ไม่เป็นไรครับค่าจ้างผมไม่คิดหรอกครับ
เอาเถอะนะคิดค่าซ่อมมาเถอะฉันมีเงินจ่าย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมขอทำความรู้จักคุณผู้หญิงแทนค่าจ้างได้ไหมครับ
ค่ะข้าว
ขอบคุณค่ะ
กับข้าวอร่อยถูกปากมากเลยนี่ดิมทำเองหรือเปล่า
โอ้ยเปล่าเลยค่ะ ฝีมือพี่กรณ์เขาอะค่ะรายเนี้ยเขาเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนแถมทำกับข้าวเก่งด้วยนะคะ
โอ้ยไก่แค่ทำกับข้าวบ้านๆเนี่ยมันจะไปสู้อะไรกับอาหารที่แพงมากๆ
แหมเดินยืดมาเลยนะตาป้อม แล้วนี่ประโคมทองมาซะเต็มตัวเนี่ย ไปวิ่งราวใครเข้ามาหรอ
เฮ้ย ยายหมูนี่มันของเมียฉันนะเว้ยเออฉันลืมบอกไปว่าตอนนี้เนี่ยนะฉันเนี่ยเป็นสามีของนักธุรกิจสาวที่รวยแล้วก็สวยมากในย่านนี้ด้วย
เอ้ยเดี๋ยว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 นะป้อม ที่แกบอกว่าแกขอฟ้าเนี่ยตกลงแกไปจีบฟ้ามาจริงๆหรือวะ
อ้าวก็เออสิวะ ไอ้กรณ์แกดูฉันดีๆนะฉันเนี่ยหล่อและเหมาะสมกับเขามากเขาถึงเลือกฉันไง
แหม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  อย่าทำเป็นเย่อหยิ่งไปเลย ผู้ชายที่เขามีศักดิ์ศรีเนี่ยเขาไม่เกาะผู้หญิงกินหรอก
แล้วไงอ่ะ ก็เพราะว่าผู้หญิงเขาเลือกฉันเองเขาเต็มใจที่จะมอบให้ฉันนี่ยายหมูฉันถามจริงขี้ช้าเหรอ
ป้อม เดี๋ยวก็รู้
แหม ไอ้กรณ์ แกอิจฉาใช่ไหม นี่ฉันว่าแกเนี่ยอยู่กับแม่ค้าขายข้าวแกงแบบนี้เหมาะสมที่สุดแล้ว
แปลว่าตอนนี้มีเงินแล้วใช่ไหมจ๊ะ
Yes.
ถ้างั้น รบกวนช่วยจ่ายค่าข้าวที่ติดไว้หลายต่อหลายมื้อมาได้แล้วจ้ะ
เท่าไหร่เนาะอ่า อ่ะ เอาเศษตังค์ไปแล้วกันพันหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องทอนด้วยเพราะว่าฉันเนี่ยรวยมาก <laughs> เอาไปซัก
นี่ป้อมเดี๋ยว
อะไร
เอาเงินทอนไปเถอะ จะได้ไม่ต้องมาติดหนี้บุญคุณอะไรต่อกันเอาไปเถอะ
แกพูดเองนะ
เออ
บาย คุณฟ้า เดี๋ยวผมทอดให้ครับ นี่ครับ
อ่ะ ยืนบื้ออยู่ทำไมอ่ะ มีหน้าที่ไปทำอะไรก็ไปทำสิ
อ๋อครับงั้นคุณฟ้ากลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยวผมไปเตรียมน้ำเย็นมาให้ดื่มนะครับ
ไม่เอาอ่ะฉันอยากกินน้ำผลไม้แยกกากให้ฉันด้วยนะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมโทรสั่งเดี๋ยวนี้เลย
เอะอะอะไรก็โทรสั่งโทรสั่งหัดทำเองเป็นบ้างไหมเนี่ย เมื่อก่อนตอนที่กรเขาอยู่กับฉันอ่ะเขาทำเองให้ฉันหมดทุกอย่างเลยนะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมไปทำเดี๋ยวนี้เลยครับ
เสร็จแล้วก็เตรียมน้ำอุ่นให้ฉันด้วยล่ะฉันอยากนอนแช่อ่าง ฉันอยากอาบน้ำมากเลยตอนนี้ฉันตัวเหนียวไปหมดแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยว แล้วก็เอารถเนี่ยไปเช็คระยะกับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฉันด้วยนะ
ครับ
อืม พูดรู้เรื่องแบบนี้ก็ดีหน่อยแล้วก็ทำให้ครบทุกอย่างด้วยล่ะ
ครับผม
ต้องชื่นชมฟ้าเลยนะเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่งพี่นี่ต้องพัฒนาอีกเยอะเลย
<laughs> ถ้าพี่เคมีปัญหาอะไรเนี่ยพี่เคปรึกษาฟ้าได้ตลอดเลยนะคะ
พูดแล้วนะ
คุณฟ้าครับ ผมตามเรื่องอาหารในครัวแล้วนะครับแม่ครัวบอกว่ารอสักครู่นะครับ
โหฟ้า พี่ก็คิดว่าผัวใหม่ฟ้าเนี่ย จะดูดีกว่าคนเดิมซะอีก ถามจริงไปเก็บที่ไหนมา
ฟ้าก็เก็บมาจากข้างทางนั่นแหละค่ะเห็นว่ามันเชื่องดีฟ้าก็เลยเลี้ยงเอาไว้ <laughs> เอา ยืนค้ำหัวฉันอยู่ทำไมล่ะนั่งลงสิ
ครับ
ตอนนี้พี่สั่งอะไรหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วล่ะ
อืม ฟ้าอยากกินยำจังเลยอะ อ้าวน้ำข้างหน้าแกกินสิน้ำเปล่าอ่ะ <laughs> เสื้อผ้าฉันเปื้อนหมดเลยถ้ามันเกิดมีคราบน้ำขึ้นมาฉันจะถีบแกให้ดูเลย อ้าวนั่งเบ้ออยู่ทำไมล่ะรีบมาเช็ดสิ
ครับ
นี่ตรงนี้ ทำไงเนี่ยเสื้อผ้าราคาแพงด้วย โอ๊ย
ฟ้า ผัวแกนี่เชื่องดีว่ะ เชื่องเหมือนหมาเลย
ทำไงได้เนาะก็คนมันอยากได้เงินนะคะมันก็ยอมทำได้หมดทุกอย่างนั่นแหละ เอาเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วก็เก็บเก้าอี้เข้ามา เอาออกไปให้หมดเลยเนี่ย โอ๊ย หมดเลย หงุดหงิดช่วงนี้
ดีม เป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่กรณ์แค่นี้เองเป็นไง
เหนื่อยเหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อยหรอกก็พี่กรณ์มาช่วยเต็มที่เลยดิมจะเหนื่อยได้ไงเรา
แหม ผัวเมียคู่นี้รักกันดีจัง รู้จักดูแลเอาใจใส่แล้วก็คอยช่วยเหลือกันแบบนี้ดีจริงๆเลยเนาะ
มันเป็นหน้าที่ของคู่รักนะครับพี่หมูที่ต้องรักเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ การอยู่กันอย่างให้ความเคารพจะทำให้เราอยู่ด้วยกันได้นานค่ะ
ชักจะอิจฉาซะแล้วสิคนโสดแบบฉันเนี่ยอยากจะมีผัวบ้างละ
<laughs>
ไม่มีใครเอาอ่ะ
เดี๋ยวก็เจอครับ
อืม <laughs>
อ้าว มานั่งเอนหลังอู้งานอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะข้าวเย็นฉันน่ะทำหรือยัง
ฟ้า ผมถามจริงๆเหอะ คุณเห็นผมเป็นสามีหรือว่าเป็นคนใช้กันแน่
โห เดี๋ยวนี้ไม่เรียกชื่อกูเฉยๆเหรอกูบอกแล้วไงว่าเรียกกูว่าคุณเท่านั้นน่ะ
แต่ผมเป็นสามีของคุณนะคุณเคยให้เกียรติผมบ้างไหม
อยู่ๆมานึกหวงศักดิ์ศรีมึงหายไปหมดแล้วนี่อย่าคิดว่ากูไม่รู้นะว่าที่มึงมาอยู่กับกูเพราะมึงอยากได้เงินของกูอ่ะ
เออ ถ้างั้นกูไม่ทนอีกต่อไป มึงเอาไป มึงเอาของของมึงคืนไปอะไรที่เป็นของของมึงมึงเอาคืนไปให้หมดเลย แล้วเอาศักดิ์ศรีกูคืนมาด้วยนะ กูไม่แปลกใจเลยฟ้า ว่าทำไมผู้หญิงอย่างมึงเนี่ย ถึงไม่มีใครเอา
มึงออกไปจากบ้านกูเลยนะออกไปและอย่าเอาอะไรติดตัวไปแม้แต่บาทเดียวเลยไป
กูไปแน่นอนอีฟ้ากูไม่อยู่กับมึงหรอก
อ่ะได้ละ
ขอบใจ นี่ก่อน ฉันเข้าใจแล้วนะว่าทำไมแกถึงเลือกใช้ชีวิตที่เรียบง่ายดีกว่าใช้ชีวิตที่หรูหรา ก็เพราะว่าความสบายใจเนี่ย มันดีกว่าสบายกายเยอะเลย
ใช่ ฉันเจอมาหมดแล้ว มันทนไม่ไหวหรอกเว้ย คนเรามันมีศักดิ์ศรีกันทุกคน เล่นมาย่ำยีน้ำใจกันแบบนั้นอ่ะมันเกินไป
นี่แหละการพึ่งพาคนอื่นน่ะมันก็พึ่งได้ไม่นานหรอก
แกเนี่ยโชคดีนะกรณ์ ที่แกเลือกผู้หญิงดีๆแบบนี้เนี่ย มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ไอ้ส่วนฉันเนี่ย เข็ดจนตายแล้วล่ะ ต่อให้รวยหรือสวยยังไงเนี่ยฉันขออยู่เป็นโสดดีกว่า เออ แล้วอีกเรื่องนะคือ ฉันอยากจะขอโทษแกกับเมียของแกด้วยอ่ะที่ฉันเคยพูดจาไม่ดีไว้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่มันผ่านไปแล้ว อีกอย่างฉันเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วอะ ทุกวันนี้ก็คิดแต่เรื่องทำมาหากินนี่แหละ แต่ว่า ต่อไปเนี้ย ฉันไม่ให้เซ็นแล้วนะพี่ กินจ่ายจบโอเคไหม
โอเคกินจ่ายจบรู้เรื่อง
นี่ตาป้อม กลับมาใช้ชีวิตด้วยลำแข้งของตัวเองใช้เงินที่ตัวเองหามาเนี่ยมันสบายใจแล้วก็ภูมิใจกว่าเยอะ
โอเค เดี๋ยวต่อไปนี้เนี่ยจะไปเรียนมวยแล้วหากินด้วยลำแข้งตัวเอง กินไปเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
พูดเองนะ
เออ
งั้นเบิ้ลเลย
เบิ้ลไปเลยรู้ว่าชอบเบิ้ล
ยิ้มอะไรพี่กรณ์
ชอบเบิ้ลไหม
อะไร ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่สิ่งของหรือเงินตรา แต่อยู่ที่ศักดิ์ศรีของตัวเอง และการให้เกียรติผู้อื่น เพราะการยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง มีคุณค่ามากกว่าการแลกชีวิตกับความสุขชั่วคราวจากคนอื่น
ไอ้ก่อนเอ้ย แกนี่มันโง่จริงๆเลยนะ ยอมทิ้งเมียที่รวยๆแบบคุณฟ้าเนี่ย แล้วมาเอาเอ้ยโทษโทษแล้วมาเอา <laughs> เอาเศษตังค์ไปแล้วกันพันหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องทอนด้วยเพราะว่าฉันเนี่ยรวยมาก
นี่ป้อมเดี๋ยว
อะไร
แกเอาเงินทอนไปเถอะ ไม่ต้องมาเป็นหนี้ติด เอาใหม่
<coughs> เอามา
ผู้ชายที่เขามีศักดิ์ศรีเนี่ยเขาไม่เกาะผู้หญิงกินหรอก
เฮ้ยยายหมู นี่ แกอิจฉาสิท่าฮะ ลืม ลืม โทษทีอ๋ออ๋อพร้อมครับฉันเนี่ย หล่อและก็เหมาะสมกับเขามากเขาถึงเลือกฉันไง
แหมแหมแหม แหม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  นี่แหละการพึ่งคนอื่นน่ะ อะไรวะ อะไรวะ
โรคระบาด